ได้ยินไหมหนูรเอาละฮะขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับก็จะมาเล่นเกม รุม แบล็คโคด ก็นะก็รอไปหมื่นปี ก็จะโหลดเสร็จ นะ ก็ รอ เคอยู่ ไปก่อน ตัวเพื่อนเหลือครึ่งตัว นี่ไง มีคนนั่งดีเลย โอ้ยอย่าอยู่ใกล้มันแหลกเพื่อน เนี่ยอย่าเดินเข้ามาใกล้ตก งานให้ อะไรวะ อยากโดด อยู่นิ่งๆห้ามขยับไปไหน เธอลองกระโดดเมื่อไหร่เธอตายพี่ ดูดิเพื่อนดูดิ มันกดโดดหนึ่งทีนะขึ้นไปสวรรค์เลยนะ มัน แต่เดินได้ห้ามกระโดดพอ ปฏิบัติ ปฏิบัติ อย่านะอย่ากูชนแล้วมันกระโดดนะ ไป ไม่ได้เกิดตรงนี้หรอกเกิดตรงนู้นเลย ไม่ยอมกระโดดเด็ดขาดห้ามโดนอะไร โดนหินก็ได้ ดูมัน ว่าเพื่อนเราเป็นไง อยากกดกระโดดเลยแต่ไม่ตาย เก็บเป็นคนเหลือรอดคนนี้หนึ่ง นั่น กระโดดรู้เรื่อง ทางออกมาอยู่ตรงนี้ตามผมนะ SWEETN ลาก monster มาไหม ไปดูเด้อ ที่ผมรู้คือ ถ้า monster อยู่ตรงไหนแปลว่าทางออกอยู่ตรงนั้น มันมีสองทางออกมีทางออกหลอกแล้วนะ ไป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  ทางออกนะเพื่อน ว้าว มีแรงวันนี้ ท่านผู้ชมฮะอย่าลืมกดไลค์ถึง100แล้วกดติดตามด้วยนะ กดติดตามช่องอยู่ แป๊บหนึ่งแล้วประตูบ้านก่อนครับ มาแล้ว ว้าย ไม่น่าเหยียบเลย ไม่เป็นไรเรามีหน้านี้แล้วก็มาเอาไปหน้านี้แหละ แปลงร่างสักประมาณ10,000 รอบ เลย โดดข้ามแล้ว โดดเรียน เพื่อนนี่เพื่อนด้าเพื่อน ไม่นะ กูผิด รอ ไหน เพื่อนตายวินาทีสุดท้าย <laughs> ร่างกระจุย นั่นแหละเฟส ผมมีวิธีเปิดประตู หนึ่งละ ไม่ไป โอ้ยเนาะแหลกเว้ย แก้บั๊กแล้วเปล่า โอเคหายแล้ว โอ้ยเฟดดี้โน่ ถ้าต่อไปมานี่ออกเกมไหมนะ จบคลิปนะ มาอีกครั้งหนึ่ง แรกโคตรเลยค่ะ ก็ ต้องส่งรหัสอย่างนั้นนะ โอเคหายทีแหละกดโอ้เฟดดี้อุ้ย GM เก่งวะเนี่ย ถ้ามาอีกรอบหนึ่งนี่ไม่เล่นแล้วนะ3 รอบติด ไปแล้ว โอ้แล้วเย้ เปิดแล้วนะ เข้าไปเลยคนเดียว ถ้ามาก็โอเคไม่มา เกมแม่งแกล้งคน ตรงประมาณนี้ ก็เข้าลงแล้วแม่ง เมทิโอหลบอยู่ตรงเสานั่นแหละปลอดภัยที่สุด มันกิ้งมาหาเราเราก็หลบได้ โอเครอด กดให้ วิดีโอนะ ทำไมผมไม่โดนพวกนี้ ไม่โดนหรอก เทปะระ เทปะระไม่โดนเลย เพื่อน เอื้อ แค่เราแข็งเข้าไปนะ เอาเลย ขนมปัง พี่เกือบจับเอาขนมไม่ทัน ยำ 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 ตำรอง ASF อ่ะ เฮ้ยไม่น่าเล่น S เพื่อนอย่าล่อนะ ลาก่อน ลาก่อน ได้ นะ เอื้อ กับดักไม่ใช่เกิดมาเราโดนกับดักไทยอะ ว่าเดี๋ยวเรากดให้นะ3 2 นอเองอ1 ผมหาย หายหมดเลยโอ้ตายดีกว่า เด็ก ไม่ชอบอาตมา เขาไม่ได้ให้หยิบตรงนั้น โอ้ แหลกจนตก วิสปีดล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 ด ปี เดี๋ยวให้ปุ่มนะ โบนัส โบนัส ถ้าปุ่มนี้หายก็ออก ต้องหยุดคลิปแล้ว เพราะมันถ่ายคลิปนานไป งำงำงำ สปอนบ๊อบขึ้นหัวหน่อย สปอนบ๊อบ สปอนบ๊อบ ปอน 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 มาเตรียมพร้อม จบคลิปเลย เอาละฮะ วันนี้เป็นไงบ้าง สนุกไหม ก็อะไรเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ ก็บายบาย ไปก่อน ไปก่อน บาย